วันนี้ก็ปูกระเบื้องนะครับซีฮะใกล้ส่งงานแล้วครับผมทีมงานช่างทูนนะเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ลูกพี่เล่นเองเลยครับซี ลูกพี่จัดเองเลยนะวันนี้ ขอบคุณมากครับทีมงานช่างทูนครับผม รั้วกระบงกระบอยรับหมดนะรั้วกระบอยเราสุดยอดนะซีฝีมือปล่อยได้เลยครับผมจะแพนกล้องให้ดูรอบๆฮะบรรยากาศข้างในเรียบร้อยแล้วฮะฝ้าเฟอร์ครับผมจะส่งงานแล้วไม่กี่วันนะฮะวันนี้ก็จะเร่งกระเบื้องเขาหน่อยครับซีลูกพี่จะลุยนะครับผมในช่างใหญ่ลุยแล้ววันนี้ ห้องน้ำในทีเสร็จสุขภัณฑ์เรียบร้อยครับผมลูกพี่ลุยเองครับทีทีมงานช่างทูนครับผม
ก็ต้อง
ขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะฮะถูกใจ ทำไปเรื่อยครับซีใจรักนะ ก็ต้องปานี่หน่อยนะครับซี ในช่างจัดเองเลยนะ ช่างลงหนาครับผม ช่วยช่วยฮะช่างลงหนาช่วยครับผมยังไม่ทันจะส่งงานนะซีขอบคุณมากครับสำหรับเกือบ 4,000 sub ครับผมวันนี้ฮะดีใจมากครับผมซีทำไปเรื่อยครับผมขอบคุณครับ